เย่
หลอนจัด
มีอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรเว้ยโอ้ลูกโป่ง เฮ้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 แม่มึงนี่ เฮ้เฮ้ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยโอ้ย โอ้น่ากลัวจังเลย โอ้โอ้น่ากลัวโอ้ยโอ้ยลูก
อืม
โอ้เฮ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 ้แม่มึง ไม่นะเด็กไม่โอ้ยผีหัวขาดโอ้ย โอ้ยน่ากลัวจังเลย เอ้ย ไม่ ไม่ตำรวจตี เป็นไร เป็นไรหัวเราะไหม
ตลกพี่อะ
ตลกพี่เหรอเอ๊ะมันไลฟ์อยู่ปะ
ไหลอยู่ไหลอยู่
ไม่ไม่ใช่ไลฟ์นี้
ไลฟ์ยูทูบไลฟ์อยู่เห็นอยู่
จะเอาแล้วทำไมจอดำอ่ะเอ้าเล่นไม่ได้แล้วเหรอ เอ้า
ไลฟ์ยูทูบไลฟ์อยู่เห็นอยู่
เอ้า เอ้าเออมันมันเล่นไม่ได้ยง
เหีย
เอา
แต่เกมมันเก่าแล้วแหละเออ้
โอ เอาอย่างอื่นได้ไหมอยากอยากอันได้เล่นด้วยกันน่ะโอ้โห
เกมอะไรจ๊ะ
เกมผีอะไรก็ได้จัดมาเลยในใน Roblox อ่ะ เนี่ย
อืม
จะสอบจะสอบอยู่แล้ววันศุกร์ยังมาทำตัวปัญญาอ่อนแบบนี้กูนี่มันเป็นคนยังไงวะ
ป๊าป๊าเลือกไลฟ์ก่อนไหม
ฮะงั้นเลิกไลฟ์ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้